แชร์ลูกโซ่ครับกลโกงลวงลงทุนที่ทำร้ายคนอยากรวยมาแล้วนับไม่ถ้วน และนำไปสู่ความเสียหายที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ Bite Size EP นี้เราชวนย้อนประวัติศาสตร์ของแชร์ลูกโซ่ด้วยกันครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Bite Size ครับ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับประเด็นร้อนที่กำลังมาแรงตอนนี้อย่างคดี The Icon Group ครับ บริษัทขายของออนไลน์ครับที่ตกเป็นข่าวหลอกประชาชนมาลงทุนมาทำธุรกิจ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้เสียหายที่เข้าแจ้งความและมูลค่าความเสียหายเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับ และถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้าคดีนี้นะครับยังมีอีกหลายคดีหลอกลงทุนนะครับที่มูลค่าความเสียหายเนี่ยใหญ่ใช่เล่นเลยครับ เรื่องราวของแชร์ลูกโซ่เริ่มต้นขึ้นได้ยังไง และที่ผ่านมามีคดีไหนที่น่าสนใจบ้าง ติดตามพร้อมกัน EP นี้ครับ คำว่าแชร์ลูกโซ่ครับถือกำเนิดขึ้นจากกรณีของผู้ชายที่ชื่อชาลส์พอนซีครับชาลส์พอนซีเป็นชาวอิตาลีครับได้มีโอกาสทำงานหลายอย่างครับจนมาถึงการทำงานที่ธนาคารเนี่ยซึ่งทำให้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนและก็ดอกเบี้ยด้วยครับ ในปี 1919 ครับพอนซีเริ่มธุรกิจใหม่ที่เรียกว่า Securities Exchange Company โดยอ้างว่าเขาเนี่ยสามารถทำกำไรจากการซื้อขาย International Reply Coupons หรือว่า IRC ซึ่งเป็นคูปองที่ใช้ในการส่งจดหมายระหว่างประเทศครับ เขาอ้างว่าสามารถซื้อ IRC ในประเทศที่ค่าเงินอ่อนแอ และขายในประเทศที่มีค่าเงินแข็งกว่าครับทำให้สามารถให้ผลตอบแทนสูงถึง 50% ภายใน 45 วัน และ 100% ภายใน 90 วัน แต่ความจริงเบื้องหลังนะครับคือเขาเนี่ยนำเงินจากนักลงทุนรายใหม่ มาจ่ายคืนให้กับนักลงทุนรายเก่าครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่มีการลงทุนจริงในสินทรัพย์ใด ๆ เลยครับ การดำเนินงานแบบนี้เนี่ยสามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้ในระยะสั้น แต่เมื่อไม่มีนักลงทุนใหม่เข้ามาครับ ระบบก็จะล้มเหลวไปในที่สุด และด้วยผลตอบแทนที่ยั่วยวนใจนะครับ ผู้คนจึงเข้ามาลงทุนกันเป็นจำนวนมากครับไล่ไปตั้งแต่ประชาชนคนทั่วไป นักธุรกิจ จนถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเองยังเข้ามาลงทุนเลยนะครับ และในช่วงที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูที่สุดครับ เขาสามารถระดมทุนได้ถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์เลยครับ ผลตอบแทนที่สุดแสนจะยั่วยวนใจนักลงทุนทั้งหลายนะครับ ก็กลายเป็นที่สงสัยของสื่อมวลชนไปโดยปริยายครับ เดือนกรกฎาคมปี 1920 ครับ หนังสือพิมพ์ Boston Post เริ่มตีพิมพ์บทความวิพากษ์วิจารณ์ธุรกิจของพอนซีอย่างหนักครับทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มตื่นตระหนก และพากันมาไถ่ถอนเงินลงทุนคืน ก่อนที่สิงหาคมปีเดียวกันนะครับ ทางการพบว่าเขามีหนี้สินมากกว่า 7 ล้านดอลลาร์ทำให้เขาถูกจับครับในข้อหาฉ้อโกงทางไปรษณีย์และการล่มสลายของแชร์ลูกโซ่นี้เนี่ยไม่ได้จบเพียงแค่นี้ครับ เหตุดังกล่าวครับส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของบอสตัน ธนาคารหลายแห่งล้มละลาย นักลงทุนสูญเสียเงินออม และความเชื่อมั่นในระบบการเงินถูกทำลายครับ ส่วนพอนซีเองถูกตัดสินจำคุก 5 ปีครับ แต่ได้รับการปล่อยตัวหลังจากผ่านไป 3 ปีครึ่ง ก่อนที่เขาเนี่ยจะพยายามฉ้อโกงอีกครั้งที่ฟลอริดาครับแต่ก็ถูกจับและเนรเทศกลับอิตาลีไปในปี 1934 และเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับนำไปสู่การรู้จักคำว่าแชร์ลูกโซ่หรือ Ponzi Scheme ซึ่งมาจากชื่อของพอนซีนั่นเองครับ กลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างนะครับนอกจากคดีของ The Icon Group ซึ่งเป็นคดีล่าสุดและเพิ่งเปิดฉากดำเนินคดีกับเหล่าบอสทั้ง 18 คนแล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมาเองยังมีคดีเก่าๆที่มูลค่าความเสียหายเนี่ยเยอะไม่ใช่เล่นครับ คดีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือคดีแชร์แม่ชม้อยครับเกิดขึ้นในช่วงปี 2520 ถึง 2528 ครับโดยนางชม้อยหลอกลวงประชาชนให้นำเงินมาลงทุนในธุรกิจค้าน้ำมัน โดยอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนครับสูงถึง 6.5% ต่อเดือนหรือ 78% ต่อปีครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแม่ชม้อยครับนำเงินจากเหยื่อรายใหม่หมุนเวียนมาจ่ายให้กับเหยื่อรายเก่า จนนักลงทุนหน้าใหม่เนี่ยมีจำนวนน้อยลงครับเงินที่หามาได้เนี่ยก็ค่อยๆล่อยหลอลงไปจนไม่สามารถจ่ายผลตอบแทนคืนได้เหมือนที่การันตีไว้ ปี 2528 ครับแม่ชม้อยเนี่ยไม่สามารถหาเงินมาจ่ายผลตอบแทนได้อีกต่อไปจึงยุติการจ่ายทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเงินปันผลหรือว่าเงินต้น ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยรวมตัวกันเข้าแจ้งความดำเนินคดีในเวลาต่อมาคดีในตอนนั้นนะครับมีผู้เสียหายมากถึง 16,000 รายครับรวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยกว่า 4,000 ล้านบาท ถ้าคิดเป็นมูลค่าในปัจจุบันเนี่ยเยอะไม่ใช่เล่นแน่ๆเลยครับ ส่วนแม่ชม้อยและพวกครับถูกฟ้องฐานฉ้อโกงประชาชนครับรวมกว่า 20,000 กระทง และถูกตัดสินจำคุกครับคนละ 154,005 ปี แต่ว่าตามกฎหมายครับติดคุกได้ไม่เกิน 20 ปีครับก่อนจะได้รับการลดโทษแม่ชม้อยเนี่ยติดคุกจริงเพียงแค่ 7 ปี 11 เดือน 5 วันเท่านั้นครับ และคดีแชร์แม่ชม้อยเองนะครับก็นำไปสู่การออกกฎหมายฉบับหนึ่งขึ้นนะครับคือพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพุทธศักราช 2527 ครับเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการฉ้อโกงประชาชนในรูปแบบการกู้ยืมเงินที่ไม่เป็นธรรมโดยกำหนดบทลงโทษที่เข้มงวดครับสำหรับผู้ที่กระทำการฉ้อโกงประชาชนผ่านการกู้ยืมเงินและยังมีอีกหลายคดีที่น่าสนใจนะครับเช่นคดียูฟันครับผู้เสียหายกว่า 2,400 คนความเสียหายรวมกว่า 350 ล้านบาท หรือว่าคดี Forex 3D นะครับที่มีคนบันเทิงมีส่วนในคดีนี้เนี่ยจำนวนไม่น้อยนะครับมีผู้เสียหายกว่า 9,000 คนมูลค่าความเสียหายมากกว่า 2,400 ล้านบาทส่วนคดี The Icon Group นะครับความเคลื่อนไหวสำคัญณตอนนี้เนี่ยจับกุมผู้ต้องหาหรือว่าบอสได้แล้วทั้ง 18 รายนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหากลุ่มแรกในข้อกล่าวหาหลักนะครับคือการฉ้อโกงประชาชนและการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับ และต้องจับตากันต่อนะครับว่าการจับกุมทั้ง 18 คนนี้เนี่ยจะนำไปสู่การขยายผลจับกุมกลุ่มที่ 2 เพิ่มเติมอีกหรือไม่ พูดถึงแชร์ลูกโซ่แล้วนะครับถือว่าเป็นหนทางหนึ่งของคนที่หวังรวยครับจากความโลภหรือว่าความอยากรวยของคนอื่นๆกลวิธีในการหลอกลวงของแชร์ลูกโซ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะโชว์ผลตอบแทนแบบเวอร์ๆครับผลตอบแทนสูงๆใช้เวลาลงทุนแค่เพียงสั้นๆก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่ในผลตอบแทนที่สูงเนี่ยอาจมีความไม่ชัดเจนครับเรื่องแผนหรือว่ารูปแบบการลงทุนในนั้น หรือว่าใช้วิธีการคือการดึงดาราดึงคนดังหรือจัดงานใหญ่ๆครับชักชวนผู้คนให้ลงทุน หรือว่ามีวิธีการมีผลตอบแทนพิเศษครับเพื่อชักชวนคนอื่นให้มาร่วมลงทุนด้วยอย่างเช่นว่าชวนเพื่อนเยอะยิ่งได้โบนัสเยอะพึงระลึกไว้เสมอเลยนะครับว่าถ้าคุณกำลังถูกล่อซื้อด้วยวิธีการเหล่านี้เนี่ยคุณกำลังจะถูกหลอกแน่นอนครับการลงทุนทุกอย่างที่ถูกกฎหมายนะครับจะหุ้นกองทุนหรือทองคำก็ตามเนี่ย เราก็ต้องศึกษาให้รอบด้านอยู่เสมอนะครับแม้ว่าผลตอบแทนจะดีแค่ไหนก็ตาม แม้แต่ในเอกสารชี้ชวนการลงทุนหรือว่าโฆษณาโปรโมทผลิตภัณฑ์การลงทุนเนี่ยมักบอกไว้เสมอนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับการลงทุนทุกอย่างครับมีทั้งกำไรมีทั้งขาดทุนมีความเสี่ยงอยู่ในนั้นเสมอครับการศึกษาให้รอบคอบก่อนลงทุนนะครับก็เป็นภูมิคุ้มกันและช่วยตัดสินใจการลงทุนให้ชัดเจนขึ้นได้ครับ ความจนมันน่ากลัวเป็นคำที่ยังพูดได้เสมอนะครับในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีแต่การลงทุนโดยความไม่รู้หรือการลงทุนด้วยความโลภลงทุนด้วยความไม่รู้เท่าทันเนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่าความจนนะครับเพราะอาจทำให้คุณหมดตัวได้ไม่ต่างจากการเล่นพนันครับและทั้งหมดนี้คือ Bite Size ครับเข้าใจง่ายด้วยความรู้ทุกสถานการณ์ข่าวพบกันเสาร์หน้า 11 โมงเช้าสวัสดีครับ